สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันที่สี่แล้วนะคะสำหรับหน่วยวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษานะคะ เมื่อวานนี้นะคะ คุณครูปุ้มสอนเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาและความสำคัญของวันเข้าพรรษาไปแล้วนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเขาทำอะไรกันในวันเข้าพรรษา เมื่อวานครูปุ้มบอกไปแล้วนะคะว่า เวลาเราไปทำบุญนะคะ ช่วงวันเข้าพรรษา เขาก็จะถวายเทียนพรรษา หรือเปลี่ยนเป็นหลอดไฟนะคะสำหรับให้วัดให้ที่วัดใช้นะคะ ใช่แล้วนะคะ ในวันเข้าพรรษานี้นะคะ นี่เห็นไหมมีภาพพี่ๆเขานะคะนำเทียนพรรษานะคะ ไปถวายที่วัด ถ้าเป็นตามหน่วยงานหรือเป็นตามโรงเรียนนะคะ เขาก็จะต้องมีการแห่เทียนพรรษาก่อนนะคะ ปกตินะคะ ถ้าเด็กๆมาโรงเรียนนะคะ คุณครูปุ้มนะคะ และคุณครูคนอื่นนะคะ ก็จะพาเด็กๆไปถวายเทียนพรรษานะคะ ที่ตามวัดศูนย์เด็กเล็กของเรานะคะ แต่ช่วงนี้นะคะ เป็นอยู่ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ เด็กๆก็เลยต้องหยุดอยู่บ้านนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้คุณครูปุ้มก็จะเอารูปภาพให้เด็กๆดูแทนแล้วกันนะคะ เมื่อถวายเทียนพรรษาแล้วนะคะ นะเขาก็จะมีการตักบาตรดอกไม้นะคะ บางจังหวัดบางพื้นที่นะคะ มีประเพณีการตักบาตรดอกไม้สดนะคะ จะมีดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะ จะออกดอกและบานในช่วงวันเข้าพรรษาพอดีเลย คนไทยก็เลยตั้งชื่อเขาว่า ดอกเข้าพรรษา มีกลิ่นหอมมากเลยนะคะ จังหวัดไหนนะคะ ที่มีดอกไม้ชนิดนี้นะคะ เขาก็จะเอาดอกไม้ชนิดนี้มาตักบาตรนะคะ ให้กับพระสงฆ์ในวันเข้าพรรษานะคะ บางจังหวัดนะคะ ทางภาคอีสานนะคะ มีประเพณีที่เป็นประเพณีสำคัญเลยนะคะ เป็นการแห่เทียนพรรษานะคะ เทียนพรรษาของเขาเนี่ยจะแบบสวยงามมากเลย เพราะว่าเขาเนี่ยหล่อเทียนนะคะ ที่มีขนาดใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีช่างที่มีฝีมือในการแกะสลักเทียนนะคะ แล้วเขาก็ตามหมู่บ้านนะคะ ก็จะนำรถแห่ประจำหมู่บ้านของตัวเองเนี่ยมาร่วมขบวนแล้วก็แห่นะคะ เป็นประเพณีที่ใหญ่โตมากๆนะคะ เอ่อ นักท่องเที่ยวให้ความสนใจนะคะ แล้วก็อยากจะมาเที่ยวนะคะ ก็น่าเสียดายนะคะที่ประเพณีที่งดงามและสวยงามแบบนี้นะคะอาจจะต้องหยุดลงชั่วคราวไว้ก่อนนะคะ แต่ คุณครูมั่นใจว่านะคะเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นแล้วนะคะ พวกเราทุกคนนะคะ ก็จะได้กลับไปเที่ยวงานประเพณีที่สวยงามแบบนี้อีกแน่นอนค่ะ วันเข้าพรรษานี้นะคะสิ่งที่สำคัญนะคะที่ขาดไม่ได้เลยคือเด็กๆจะต้อง ทำตัวให้เป็นเด็กดีนะคะ หนูน้อยน่ารักนี้ต้องทำดีทุกเวลา พ่อแม่สุขอุราคุณครูก็รักเพื่อนๆก็ชม สำหรับวันนี้ต้องจากกันไปอีกแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ